ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ ยี่ห้อ Total รุ่น TF สองศูนย์สามหนึ่งสองห้าหก นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องขัดขัดกระดาษทรายนะครับ แบบหมุนนะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีถุงเก็บฝุ่นนะครับ หนึ่งอันนะครับ กระดาษทรายนะครับ เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สองแผ่น แล้วก็กระดาษทรายเบอร์ แปดสิบ ให้ สาม แผ่นนะครับ เป็นขนาด ห้า นิ้ว ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็แปรงถ่านให้ หนึ่ง คู่นะครับ ท่อตัวนี้นะครับจะเป็นท่อเก็บฝุ่นนะครับ ท่อที่ฝุ่นจะออกมานะครับ ข้างบนนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสเปคเครื่อง กำลังเครื่องนะครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ วัตต์ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ใช้กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลนะครับ หรือว่า ห้า นิ้วนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ถุงเก็บฝุ่นกัน เนี่ยถุงเก็บฝุ่นจะมีข้อล็อกมันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงตรงกับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวล็อก อ่า นี่ครับ มีตัวล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งอัน อันนี้เอาให้ตรงล็อกกันยังไม่ตรงล็อก โอเค ก็จะงับลงพอดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดฟังเสียงเครื่องหน่อย นะครับแล้วก็กลับมาที่จะหมุน อ่ะ กระดาษทรายเดี๋ยวแปะให้ดูหน่อย แปะ นะครับ แปะ แค่นี้ อ่า แค่นี้เอง แล้วสามารถดึงออกได้เลยนะครับ แปะเสร็จแล้วก็ดึง ใช้ก็ดึงเก็บ อ่า แค่นี้เองครับ กระดาษทราย ใช้แบบง่ายๆ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ